ทุกๆที่ที่เราไปแล้วเราสามารถที่จะไปช่วยเหลือนะครับ กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งไม่ว่าเขาจะเป็นใครอย่างน้อยได้มาเที่ยวด้วย แล้วก็ได้ทำอะไรเพื่อเป็นการช่วยเหลือคนอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนาะเงินที่ได้นำมาช่วยเหลือ เอ่อคนในพื้นที่เนี่ยก็เป็นเงินที่มาจากสมาคม ประชาคมคนตาบอดในประเทศไทยเนี่ยก็รู้สึกว่าเออมันมันยิ่งมีความหมายขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ย ความจริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดพูดถึงเอ่อ กลุ่มคนที่เขาอาจจะพิการทางสายตานะครับ อันเนี้ยก็อยากจะแบบ มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะมาบอกทุกคนเหมือนกัน การที่เราได้มาออกมาเที่ยวกันตามแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติเงี้ยออกมาสู่โลกกว้างได้มาเห็นสิ่งสวยงามอะไรอย่างเงี้ย เราได้มาเที่ยวอย่างเงี้ยแต่ มีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่เขาอาจจะไม่ได้สามารถที่จะเห็นภาพต่างๆ ความสวยงามธรรมชาติเหล่านี้ได้เหมือนเรานะครับผมเพราะนั้นแล้ววันนี้ผมก็อยากมาเชิญชวนทุกๆคนด้วยนะครับ ให้มาร่วมกันบริจาคนะครับเงินนะครับเพื่อเงินตรงนี้นะจะนำไปซื้อไม้เท้าขาวนะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมากๆเลยสำหรับผู้ที่พิการทางสายตานะครับ ที่เขาจะสามารถช่วยการดำเนินชีวิตของตัวเองครับ ให้เขาสามารถมีอิสระออกไปสู่โลกกว้างได้นะครับ ก็เชิญชวนมาทำบุญด้วยกันครับผม
ดูคอนเทนต์ระดับโลกในราคามิตรภาพกับโมโนแม็กซ์ลูกค้า เอ ไอ เอส กดดอกจันหกเจ็ดแปดดอกจันสี่สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ลูกค้า True ดีแทคกดดอกจันสามสามหกสี่เหลี่ยมแล้วโทรออก